ณช่วงนี้ใครที่มีรถไว้ใช้และกำลังจะต้องซ่อมแซม อย่าลืมนะครับ คุณสามารถขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดหย่อนภาษีได้ครับ สำหรับรถยนต์บ้านไหนที่ถึงเวลาซ่อมนะครับ ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ Easy E-Receipt ได้ด้วยนะครับ เมื่อคุณเข้าไปซ่อมที่อู่ แล้วก็สอบถามครับว่าสามารถออกใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-Tax Invoice ได้ไหมนะครับ และทุกอย่างต้องซ่อมเสร็จภายใน 15 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ ทีมข่าว MONO29 ก็ลงไปสำรวจตามอู่ต่างๆ ย่านนนทบุรี ปรากฏว่ามีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์เอารถเข้ามาซ่อมในอู่เพิ่มเติมมากขึ้น เจ้าของอู่บอกอย่างนี้ครับ บอกว่าการที่ภาครัฐขยายวงเงินจากแคมเปญเดิม 30,000 บาท ไปเป็น 50,000 บาท ก็เลยทำให้ลูกค้าตัดสินใจเอารถเข้าซ่อมได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ขณะที่ทางห้างสรรพสินค้าก็มีประชาชนมา ใช้บริการนี้กันอย่าง ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ โดยแต่ละร้านค้าได้นำป้ายมาแสดงสัญลักษณ์ตั้งโชว์ไว้หน้าร้าน อย่างเช่นนางณัฐธีราบุญศรีครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มห้างสรรพสินค้าในเครือเซ็นทรัลรีเทลออกมายอมรับว่าลูกค้าตอบรับโครงการนี้ดีนะครับ โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มแฟชั่น และคาดว่าช่วงตรุษจีนจะมีคนเข้ามาร่วมโครงการนี้มากยิ่งขึ้น และจะช่วยหนุนให้เงินสะพัดในไตรมาสแรกได้มากถึง 15,000 ล้านบาทนะครับ